โรคตับเป็นง่ายหายากทุกคนต้องระวังครับ หนึ่ง โรคตับแข็งครับ สายปาร์ตี้ครับต้องระวังโดยเฉพาะครับคนที่เป็นนักดื่มเป็นประจำครับ ยิ่งดื่มบ่อยๆมากเท่าไหร่ครับ แอลกอฮอล์เหล่านั้นครับก็จะดูดซึมสะสมอยู่ที่ตับทำให้ตับอักเสบพาไขมันครับไปเกาะตับและเป็นตับแข็งในที่สุดครับเพื่อทุกคนหากไม่ดื่มเลยหรือว่าดื่มให้น้อยลงครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้มากครับผม สอง ไขมันเกาะตับครับอ้วนผอมก็เป็นได้ครับถ้าตามใจปากนะครับเพื่อทุกคนถึงครับไม่ใช่นักดื่มแต่ถ้ากินหวานจัดแล้วก็เลือกอาหารมันๆครับเป็นเมนูจานโปรด แล้วแล้วก็ครับไขมันก็มาเกาะที่ตับได้เหมือนกันครับแล้วก็คนนะครับสมัยใหม่หรือว่าคนวัยรุ่นครับที่เป็นโรคนี้กันเยอะขึ้นตามพฤติกรรมที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองครับแล้วก็ออกกำลังกายได้น้อยครับทานอาหารไม่ครบห้าหมู่แล้วก็กินอาหารพวกจังก์ฟู้ดไปเกือบทุกมื้อครับรวมถึงครับคนที่เป็นเบาหวานความดันและก็ไขมันในเลือดสูงครับผมก็มีความเสี่ยงมากขึ้นครับโรคนี้ครับไม่ได้จำกัดว่าเฉพาะคนอ้วนคนผอมแต่ลงพุงครับก็มีสิทธิ์เป็นได้เหมือนกันนะครับผม สามครับไวรัสตับอักเสบ บี แล้วก็ ซี ครับติดได้ง่ายไม่รู้ตัวครับผมเพราะว่าโรคนี้ครับผม เป็นโรคติดต่อโดยผ่านทางเลือดน้ำเชื้อแล้วก็น้ำคั่งหลั่งอื่นๆครับและเมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกายของเราครับก็จะไปทำลายเซลล์ตับอย่างเงียบๆครับผมหากนะครับไม่ตรวจและก็ปล่อยไว้โดยไม่ได้รับการรักษาก็จะส่งผลครับ กระทบเหมือนโดมิโนครับทำให้ตับแข็งแล้วก็เป็นมะเร็งตับได้ในที่สุดครับแต่โรคนี้ไม่ติดต่อผ่านทางน้ำลายครับแล้วก็การให้นมบุตรแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับผม ป้องกันได้ก่อน ไม่ต้องรอรักษานะครับผมโรคตับต่างๆครับนั้นมักจะไม่ได้แสดงอาการครับในระยะเริ่มต้นแต่ เมื่อแสดงอาการเหล่านี้นะครับเราก็ควรต้องรีบครับเช่นอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายครับแล้วก็เบื่ออาหารไม่อยากกินอาหารตัวเหลืองตาเหลืองครับก็แปลว่าโรคเริ่มลุกลามมากครับและ เพราะฉะนั้นครับวิธีป้องกันที่สุดก็คือนะครับเราจะต้อง ทำการตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อเช็คว่าค่าตับยังปกติดีหรือไม่ครับแล้วก็ดูแลสุขภาพทานอาหารออกกำลังกายนะครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน